ตำบักพริกใส่กันกับน้ำตาลมะพร้าวนะครับพี่น้องครับ เพื่อความเพิ่มความแซ่บพี่น้องครับน้ำตาลมะพร้าว ตำปุ๊บปั๊บปั๊บอุ้ยพี่น้องครับเสียงตำครับ ม่วนหลายพี่น้องครับ ตำกุ้งสด ตำบักหุ่ง แซ่บๆแบบบ้านแบบอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ปาดเชี่ยๆใส่โอ้ยบักเชี่ยๆครับแดงจึ้งครึ่งงามงามพี่น้องครับบักเชี่ยๆก็เลย นะครับ ใส่บักนาวนํครับพี่น้อง นะครับบีบใส่บุ้ยน้ำลายไหลเลยครับ แต่แซ่บแต่แซ่บมากมาเด้อพี่น้องครับมากินข้าวเช้านำกันครับมื้อนี้ครับ ตำบักหุ่งใส่กุ้งสดใส่ปลาหมึกแซ่บๆแบบบ้านๆแบบอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ปาดพี่น้องครับใส่บักนาวแต่หน่วยเลยพี่น้อง นะครับ ปึ๊บโอ้แซ่บหลายพี่น้องครับนะครับ หน่วยหนึ่งเลยครับบักนาวครับ นี่ครับ แซ่บคักให้น้ำลายไหลเลยพี่น้องครับมาเด้อพี่น้องครับ มาเฮ็ดกินนำกันมากินข้าวเช้านำกันครับ ใส่มะนาวเอามาใส่ปูเค็มปูดองพี่น้องครับโอ้ย แซ่บคักให้ครับ จากนั้นเนาะพี่น้องผมก็มาใส่น้ำปลาแดกครับพี่น้องครับน้ำปลาแดกบ้านเฮาปลาแดกขวดแล้วพี่น้องครับหอมหอม มันโหน่งพี่น้องครับหอมหลายครับปลาแดก แล้วก็เทผงชูรสลงจักหน่อยพี่น้องครับเบิ่งนะครับ เทลงเลยครับผงชูรส นี่ครับโอ้ อืม นะครับ แล้วเรามาตำเข้ากันจักหน่อยพี่น้องครับ ดังปั๊วป๊ะปั๊วป๊ะอุ้ยยั่วยะแต่แซ่บหลายพี่น้องครับเสียงตำไหมครับ ยั่วยั่ว แต่แซ่บคักให้มึงนะครับโอ้ ตำกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะพี่น้องเนาะ แต่มีแห้งท้องหลายพี่น้องมึงนะครับแต่แซ่บแต่แซ่บ มาเด้อพี่น้องครับมากินข้าวนำกันครับ ตำบักหุ่งใส่กุ้งสดใส่ปลาหมึก แซ่บๆแบบบ้านเฮาพี่น้องครับ นะครับโอ้ ครับ เฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้องครับ เฮาตำเองเลยพี่น้องครับ มันจั่งได้หลาย เสียหลายส่ำใดก็ได้พี่น้องครับตำเองครับ นี่ครับตำบักหุ่งใส่แล้วพี่น้อง ยั่วยั่วโอ้ น้ำลายไหลเลยพี่น้องครับ นี่ครับแดงจึ้งครึ่งดีดีครับ ผมก็สิมาใส่ข้าวปุ้นนำล่ะพี่น้องครับ เพื่อให้มันเพิ่ม สดกินแซ่บๆครับข้าวปุ้นครับใส่ตำบักหุ่งครับ ครับ นี่แหละครับเป็นหยังที่เราต้องใส่น้ำปลาแดก หลายจักหน่อยเพราะว่ามันก็จะเข้ากับน้ำข้าวปุ้นล่ะพี่น้องนะข้าวปุ้นเรา ขาวดีดีครับข้าวปุ้นครับ ตำใส่กันเลยครับ นัวๆก็แซ่บคักให้ เอานะครับ เสียงต่ำครับยั่วยั่วโอ้พี่น้องแซ่บหลายพี่น้องครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะพี่น้องเนาะผมก็มาใส่นี่แหละพี่น้องครับ กุ้งสด กุ้งลวกแล้วก็ปลาหมึกลวกพี่น้องครับอุ้ย ตำแบบบ้านๆแบบอีสานเนาะพี่น้องครับ แซ่บคักให้โอ้ยพี่น้องครับเบิ่งนะ ตักมาพี่น้องเบิ่งดู ตักขึ้นมาพี่น้องเบิ่งกันเลย พี่น้องได้เห็นตัวกุ้งงามๆนะครับ โอ้ยพี่น้องครับพุ่นนะครับ ตัวกุ้งครับปลาหมึกครับโอ้ยแดงจึ้งครึ่งแต่แซ่บแต่แซ่บน้ำลายไหลเลยพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องครับมากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ครับตำบักหุ่งใส่กุ้งสดใส่ปลาหมึกลวกแบบบ้านๆแบบอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับพี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดก็ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เด้อพี่น้องครับแล้วก็กดแชร์กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้บ่าวกำธรด้วยนะครับเด้อพี่น้องครับเฮ็ดกับข้าวเช้าตำบักหุ่งใส่กุ้งสดใส่ปลาหมึกแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ จากนั้นนะผมก็สิควมครกแล้วพี่น้องครับ ควมครกให้พี่น้องเบิ่ง หน้าตามันพี่น้องครับแซ่บๆครับเฮ็ดแบบบ้านเฮาพี่น้องครับอุ้ย เสียงขวดโคกพี่น้องครับเบิ่งนะครับเบิ่งน่ะโอ้พี่น้องครับ แซ่บๆแซ่บๆเบิ่งนะ นะครับเฮ็ดแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวกำธรก็ขอสวัสดีครับ